คั้นส้มผักแป้นหรือว่าผักกุยช่ายไว้กินกับป่นกับแจ่วก่อนเพื่อนๆใส่บักเขือขื่นนำ มื้ออื่นคาวแลงก็กินได้แล้วเพื่อนๆ ไผมีป่นบักเขือเด้อ มาเลย ห่อมากินกับยายวีเด้อ ส้มผักแป้นกับป่นบักเขือเข้ากันแท้เด้อเพื่อนๆ มื้ออื่นก็กินได้แล้ว แซ่บอีหลีก็แม่นมื้อฮื้อ ใส่มะเขือขื่นด้วย